สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็ได้เดินทางมาที่ตลาดเทพเจริญเก้านะคะมาขอโชคขอลาภกับไอ้ไข่พันล้านนะคะงวดประจำวันที่ 16 พฤษภาคม 2564 นะคะก็สำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็จัดทำขึ้นแค่เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะก็ถ้าหากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้แอดก็ฝากกดไลค์ถ้าถูกใจก็ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะคะก็ขอขอบคุณล่วงหน้านะคะ
เลขอะไรวะเนี่ยคุณนุ้ย
ได้ตัวไหนครับงวดนี้29
29เอาละเลขสวยด้วย29
นะครับ
เลขสวยด้วย29ทั้งหมดนี้29นะครับ
ครับ
พ่อค้าขายข้าวแกงใต้นะครับ
อ๋อเป็นพ่อค้าอยู่ที่ตลาดเทพเจริญ9นี่นะครับ
ครับผม
ก็ได้โชคกับตะไคร่บ่อยเลยเนาะ
ครับได้บ่อยอยู่ครับ29ฝัน ผมมานั่งดูของไอ้รายการของคุณตั้มสตอรี่แหละ ดูรายการของไอ้แมวไอ้เจ้าโทนนะครับ เจ้าโทน ดูไปดูมานั่งหลับ ปั๊บมอง ฝันไม่เห็นหวยเห็นเลขเห็นตัวเลขเลยนะ ไม่ใช่เป็นเลขตัวอั้นหรือเปล่าไม่รู้ แต่เป็นเลขนี่นะ13
ฮะ
ผมกลัวเป็นเลขอั้นเนี่ย13นะครับ
สองตัวนะครับ
2ตัว ก็เอาซื้อกลับก็ได้1331ครับ หาลอตเตอรี่สัก ใบสองใบ นะครับ เน้นๆนะครับ13 13 31 14 14ด้วย ถ้าเอา3ตัวก็ขอ5กัน513 513 514เพราะ514ผมตามอยู่เลขตาม นะ
เป็นเลขสามตัวนะครับ
ครับ513เอา5ใส่513
ถ้าหากคุณผู้ชมทางบ้านนะคะอยากเช่าบูชาไอ้ไข่ก็สามารถติดต่อได้ที่เบอร์คุณอุ้มนะคะเบอร์ที่แอดขึ้นไว้บนหน้าจอค่ะ สำหรับที่นี่ก็มีไอ้ไข่หลายรุ่นให้เช่าบูชานะคะถ้าสนใจก็ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ตามเบอร์นี้เลยนะคะ
เมตตาไมตรีกรุณา มุทิตาอุเบกขา บารมีสัมปันโน อิติปิโส ภะคะวา ศีลปารมีสัมปันโน ศีลอุปปารมีสัมปันโน ศีลปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณา มุทิตาอุเบกขา บารมีสัมปันโน อิติปิโส ภะคะวา เนคขมะปารมีสัมปันโน เนคขมะอุปปารมีสัมปันโน เนคขมะปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณา มุทิตาอุเบกขา บารมีสัมปันโน อิติปิโส ภะคะวา ปัญญาปารมีสัมปันโน ปัญญาอุปปารมีสัมปันโน ปัญญาปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณา มุทิตาอุเบกขา บารมีสัมปันโน อิติปิโส ภะคะวา วิริยะปารมีสัมปันโน วิริยะอุปปารมีสัมปันโน วิริยะปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณา มุทิตาอุเบกขา ปารมีสัมปันโน อิติปิโส ภะคะวา ขันติปารมีสัมปันโน ขันติอุปปารมีสัมปันโน ขันติปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณา มุทิตาอุเบกขา ปารมีสัมปันโน อิติปิโส ภะคะวา สัจจะปารมีสัมปันโน สัจจะอุปปารมีสัมปันโน สัจจะปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณา มุทิตาอุเบกขา ปารมีสัม
ต่อมานะคะแอดก็ขอสรุปตัวเลขนะคะสำหรับตัวเลขก็มีตามนี้นะคะ ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ถ้าถูกใจก็ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอขอบคุณมากค่ะ